สวัสดีครับแฟนคลับของอาจารย์ผมเมืองดอกบัวนะครับ วันนี้ผมจะมามาวิเคราะห์มวยสั้นๆนะครับเป็นมวยจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับประจำวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม หกสาม แล้วก็ต่อด้วยศึกจิตเมืองนนท์ช่อง GMM ยี่สิบห้า นะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันสถาปนาสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ผมมีภารกิจขอวิจารณ์สั้นๆนะครับคู่แรกเป็น เป็นช่องสามก่อนนะครับช่องสามอ้อมน้อยยอดดวงใจสจมนตรี วันนี้พบกับเพชรทรงพลสิทธิพนมทอง คู่ที่สองเป็นเดชฝั่งโขงจอห์น เอ เอ็ม เอ พบกับศิลาทองโคโลราโดไลท์สปอร์ตนะครับ และคู่ที่สามไทเทพปอเทลกุลกับ เพชรธงชัย ที บี เอ็ม ยิม ปิดท้ายด้วยแสงอาทิตย์สิทธิ์เชฟบุญธรรมกับฉัตรชัยอริสากุป ส่วนช่อง GMM นะครับศึกจิตเมืองนนท์ก็มีเพชรทองเกียรติทรงฤทธิ์กับทรงชนะทอบุตรี มีซุปเปอร์บอลสิทธิยอดธงกับพงศิริช้างจันทบุรี วันมาวินพุ่มพันม่วงกับยอดสุริยาตอโยธา คู่เอกเป็นสุริยาเล็กพอยืนยงกับสิงห์ดำชอเจรบุญ ช่องสามนะครับคู่แรกยอดดวงใจสจมนตรีนะครับกับเพชรทรงพลสิทธิพนมทองนะครับ คู่นี้ผมชอบไปที่ยอดดวงใจสจมนตรีนะครับ มวยตัวนี้หนักแรงอาวุธหมัด หนักแรงนะครับมันหนักศอกคม เข้าในรุนแรงลุ้นน้ำน็อกได้ครับมวยคู่นี้ ผมชอบมากๆนะครับให้เป็นทีเด็ดเป็นตัวแรกที่ยอดดวงใจสจมนตรีนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าราคาไหลก็อย่าลืมออกตัวบังทุนนะครับมวยช่องสามคู่แรกอันตราย และคู่ที่สองครับเดชฝั่งโขงจอห์น เอ เอ็ม เอ นะครับพบศิลาทอง โคโลราโดไลท์สปอร์ตหรือเจ้าศิลาทอง ชอห้าพยัคฆ์นะครับ ช่วงหลังนี่ฟอร์มออกทะเลไปนิดนึงครับสำหรับเจ้าศิลาทอง ถ้าว่าเป็นขวัญใจท่านรองครับวันนี้เจอกับเดชฝั่งโขงมวยจากประเทศลาวนะครับ ผมยังชอบไปที่เดชฝั่งโขงจอห์นเอ็มเอหรือเจ้า เดชฝั่งโขงศรีลักษณ์มวยไทยนะครับของหมาน้อยอุดรนะครับ โอ้ยคู่นี้ก็ลุ้นน้ำนอกได้ครับเข้าไปก่อนนะครับมวยฝั่งลาวตัวนี้ซ้อมดีซ้อมเยี่ยมฟอร์มหลังก็ดีวันดีคืน เข้ากันได้เปรียบเยอะนะครับ แล้วคู่เอกเป็นไตรเทพปอเตลกุลนะครับกับเพชรทรงชัยทีบีเอ็มยิมนะครับ ผมอยากให้รองไปที่ไตรเทพปอเตลกุลครับมวยตัวนี้เขาในแข็งแกร่งเหนียวหนึบนะครับ ช่วงหนึ่งเป็นดาวรุ่งฟอร์มสดหลายไฟไม่แพ้ใครนะครับ รองไปแล้วมีโอกาสลุ้นนับนอกกินเต็มนะครับเข่าในแข็งแกร่งเหนียวหนึบส่วนเพชรธงชัยเนี่ยเป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยฝีมือ ลงทุนรองไปที่ไตรเทพปอเทลกุลครับลุ้นเข่าในนับนอกได้ และคู่สุดท้ายเป็นแสงอาทิตย์สิทธิ์เชฟบุญธรรมครับฉัตรชัยริสากุปนะครับ ผมยังชอบไปที่แสงอาทิตย์สิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับ ฝีมือดีกว่ารูปร่างดีนะครับเข้าก่อนได้เปรียบนะครับสองตัวเน้นๆนะครับยอดดวงใจสจมนตรีนะครับ กับเดชฝั่งของเดชฝั่งโขงจอห์นเอ็มเอนะครับ สองตัวนี้เข้าก่อนเลยครับเข้าก่อนได้เปรียบราคาดีค่อยบังทุนนะครับ ส่วนมวยหน้ารองช่องสามวันนี้ผมชอบไปที่ไตรเทพพอเทลกุลครับ เข้าในเหนียวหนึบวันนี้ขึ้นมาเป็นรองหน้ารองมากครับ ลุ้นนับนอกกินเต็มได้ครับเข้าในท้ายเด้งตียัดตีนะครับ มาถึงศึกจิตเมืองนนท์ช่อง GMM นะครับ คู่แรกเป็นเพชรทองเกียรติทรงฤทธิ์กับทรงชนะทอบุตรีนะครับ คู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าทรงชนะทอบุตรีครับต้นๆไปก่อนแน่ครับเข้าในแข็งแกร่ง นะครับเล่นแล้วราคาดีอย่าลืมออกตัวนะครับ ส่วนคู่ที่สองเป็นซุปเปอร์บอลสิทธิยอดธงกับพงศิริ นะครับผมชอบไปที่ซุปเปอร์บอลนะครับแต่ว่ามวยคู่นี้ดูไม่ห่างนะครับดูไม่ห่าง เล่นแล้วอย่าลืมออกตัวนะครับ ส่วนคู่ที่สามวันมาวินพุ่มพันม่วงกับยอดสุริยาต่อโยธานะครับ มวยคู่นี้เลทเปิดมาใครต่อรองนะครับ ผมยังชอบไปที่วันมาวินพุ่มพันม่วงอยู่นะครับ ชอบนิดๆแต่มวยคู่นี้สูสีครับเล่นแล้วดูราคานะครับดูทิศทางอย่าลืมออกตัวนะครับ คู่เอกนะครับสุริยันเล็กพอยืนยงนะครับกับสมิงดำชอจรบุญนะครับ มวยคู่นี้เลทเปิดมาสมิงดำเนี่ยฟอร์มสดเหลือหลายนะครับ ฟอร์มสดเหลือหลายเข่าในเด้งตีดีอาวุธหนักแรงฉลาดนะครับ เลทเปิดมาเป็นต่ออยู่ที่สิบเอ็ดแปดนะครับ สิบเอ็ดแปดทางสมิงดำเป็นต่อ มวยคู่นี้สมิงดำอาวุธดีกว่าปกติไม่แพ้หมัดนะครับ ท้ายๆเนี่ยเอาอยู่นะครับมวยตัวนี้ต้นๆไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกของสุริยันเล็กล่วงหล่นเนี่ยท้ายๆสมิงดำเนี่ยฉลาดกว่านะครับอาวุธหลากหลาย ราคาคงจะไหลครับ ยกท้ายๆเล่นแล้วอย่าลืมออกตัวนะครับเพราะว่าเจ้าสุริยันเล็กนี่อาวุธหนักแรงลุ้นนับนอกได้เช่นกัน สรุปนะครับช่องสามผม ชอบไปที่ยอดดวงใจสจมนตรีนะครับเข้าแล้วอย่าลืมออกตัวบังทุนนะครับ แล้วก็เดชฝั่งโค้งมวยจากลาว ทีมงานของหมาน้อยอุดรนะครับ มวยหน้ารองช่องสามก็ไทยเทพพอเทลกุล คู่สุดท้ายถ้ามีเวลาพอก็แสงอาทิตย์ก็เข้าไปก่อนได้เปรียบเพราะว่าชัดชัยเขาในแข็งแกร่งแต่ตัวเล็กนะครับ ช่อง GMM นะครับศึกจิตเมืองนนท์ชอบไปที่ทรงชนะต่อบุตรีนะครับแต่ว่าก็ไม่ห่างเท่าไหร่ คู่ที่สองชอบไปที่ซุปเปอร์บอลสิทธิยอดธงครับ คู่ที่สามเลทเปิดมาใครต่อรองครับผมชอบไปที่วันมาวินพุ่มพันม่วงนะครับ แล้วก็คู่เอกนี่ชอบสมิงดำชอเจรบุญ ไม่พลาดโดนหมัดล่วงหล่นเนี่ยลุ้นท้ายๆครับอาวุธ หลากหลายกว่าแล้วก็สูงยาวกว่าครับขอให้แฟนคลับจารย์ผมจงโชคดีร่ำรวยทุกท่านนะครับสวัสดีครับ